ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่เกษตรนะคะ พี่เกษตรจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชม สวนผักนะคะ ปลอดสารก็จะเป็นสวนผักปลูกสำหรับไว้ทานในครัวเรือนนะคะ ก็จะมี หลายๆอย่างนะคะที่ เรานำมาปลูกก็จะมีแตงกวาที่มองเห็นนะก็จะเป็นแตงกวานะคะ ซึ่งกำลังติดดอกนะคะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศแล้วก็มะละกอด้วยนะคะ ซึ่งแตงกวาของพี่เกษตรก็กำลังติด ลูกนะคะ ออกดอก ช่วงเย็นๆกับช่วงเช้าๆดอกของเขาจะบานนะคะ อันนี้จะใช้ น้ำหมักนะคะ จากครัวเรือนของพี่เกษตรนะคะ ก็จะมี น้ำหมักจาก น้ำซาวข้าวนะคะ ซึ่งหมักไว้1 เดือนขึ้นไปนะคะ เพื่อจะได้ลดกรด ปริมาณกรดของน้ำหมักนะคะ ก็จะมี ฤทธิ์ เทียบเท่ากับปุ๋ยสูตร 16 นะคะ ในน้ำหมักน้ำซาวข้าว ส่วนเร่งดอกก็จะเป็นสูตร ฮอร์โมนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ก็จะควบคู่ไปกับเร่งดอกเร่งใบเร่งต้นเลยนะคะ พี่เกษตรก็จะรองพื้น ตรงช่วงโคนๆของเขาเนี่ยนะคะ ที่เราปลูกแตงนี่ก็จะใช้เป็นขี้วัวนะคะ รองพื้น ส่วนขี้วัวนี่ก็จะ เร่งทั้งดอกทั้งต้นนะคะ พี่เกษตรไม่ได้ใช้ มูล สุกรหรือมูลหมูนะคะ เพราะว่า เขาชอบเป็นโรคหงิกใบหงิกอะไรแบบนี้ และอีกอย่างหนึ่งตรงนี้มีขี้วัวด้วยก็เลยใช้ขี้วัวนะคะ ที่มองเห็นไปนั่นก็จะเป็นต้นกระเจี๊ยบนะคะ แล้วก็จะมีต้นกล้วยด้วยค่ะ อันนี้พี่เกษตรก็ ถอนหญ้านะคะ แล้วก็เอา กรรไกรนะคะ มาตัดแต่งกิ่งของมะเขือเพื่อให้ต้นของเขาโปร่ง เพื่อจะได้ไม่มี โรคแมลงมากวน มีก็อาจจะมีไม่มากอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วน เวลาแมลงมากวนนะคะ พี่เกษตรก็จะใช้เป็นยาฉุนนะคะ หมักกับน้ำส้ม หมักไว้1คืนนะคะ น้ำส้มสายชูหรือว่าเหล้าขาวก็ได้นะคะ เพราะว่าในเหล้าขาวหรือน้ำส้มนี่เขาก็จะมีฤทธิ์ต่อต้านเชื้อรานะคะ นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวก็กำลังติด ฝักเลยนะคะ ก็จะมีหลายๆอย่างอันนี้ก็จะเป็นฟักแฟงนะคะ พี่เกษตรก็จะทำคล้างให้เขาเลื้อยขึ้นไปนะคะ ลูกของเขาก็จะได้สวย มีความรู้สึกว่าเหมือนภาพมัวๆ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มจะ4 โมงเย็นแล้วเนาะ นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวกำลังติดฝักเลย อันนี้จะปลอดสารนะคะ ส่วนที่มองเห็นไม่นั่นก็จะเป็นน้ำเต้านะคะ มีความรู้สึกว่าหญ้าของเขาหญ้านี่จะงาม งามกว่าผักอีกนะคะ ถ้าเรา สมมุติว่าถ้าเลี้ยงวัวอะไรแบบนี้ก็จะดีมากเลยอะค่ะ ส่วนที่มองเห็นไหมนี่ก็คือ มะระ คือมะระจีนนะคะ กำลังติดดอก ติดลูกแล้วลูกกำลังเล็กอยู่ อันนี้แตงร้านกำลัง เลื้อยขึ้นตะข่ายนะคะที่ทำไว้ ค่ะพี่เกษตรก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ